ก็พอดีครูบาหมูเพิ่นถามว่าไอ้ฉันมักสมอที่จริงสมอหรือมะขามป้อมนี่ฉันตอนใดก็ได้ พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้ห้าม ฉันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือนิสัยสี่ <coughs> นิสัยสี่นี่มีเที่ยวบิณฑบาต อยู่โคนต้นไม้ ฉันยาดองและน้ำมดเน่า แล้วก็นุ่งห่มผ้าบังสุกุลสี่ข้อนี่ คือนิสัยสี่ที่ที่พระอุปัชฌาย์ เพิ่นสิให้มาตั้งแต่อยู่ในโบสถ์แล้วตอนบวช นิสัยสี่ภิกษุพึงปฏิบัติ ที่นี่บักสมอเพิ่นถามมาถามว่าจั่งใด
กินนำแจ่วได้บ่
กินกับแจ่วได้บ่ เพิ่นว่ากินกับแจ่วได้บ่กินกับแจ่วบ่ได้ ญาติโยมหรือว่า ครูบาอาจารย์ผู้บวชใหม่อาจสิบ่ฮู้ กินกับแจ่วบ่ได้เพราะว่ามันมีส่วนผสมของอย่างอื่น มีส่วนผสมของพริกน้ำปลาร้าจั่งซี้เรียกว่าปลาดงปลาแดกนี่บ่ได้ แม้กระทั่งน้ำปานะ แม้กระทั่งน้ำปานะที่มีเมล็ดข้าวหนึ่งเมล็ดผสมอยู่ในหั้น เฮาเอามาฉันโดยบ่รู้ตัวนี่ก็ อาบัติเด้พี่น้องอาบัติแต่ว่าครูบาจำบ่ได้ว่ามันเป็นปาจิตตีย์หรือเป็นหยังก็จำบ่ได้แต่ว่าเป็นอาบัติ บ่แม่นอาบัติที่รุนแรง แต่ว่าก็บ่พึงควรกระทำแม้นสิเป็นอาบัติเล็กๆน้อยๆ เออก็ โอเคขอฝากอนุโมทนาสาธุ
อนุโมทนาสาธุ